ตรงนี้นะคะที่เรากางเต็นท์ คืนนี้เราก็จะนอนในรถไฟฟ้านะคะ สตาร์ทรถเปิดแอร์ทั้งคืน เปิดฝาท้ายแล้วก็จะมีเต็นท์ครอบหลังรถแบบนี้ค่ะ จะมีมุ้งนะคะกันยุง บางคนก็จะคิดว่านอนในรถได้หรือเปล่า มีอากาศหายใจไหม เราจะพับเบาะหลังนะคะ ปูที่นอนแบบนี้ค่ะ นอนได้2คน สูงไม่เกิน 160 เซนติเมตรนะคะ นอนได้สบาย ถ้าเกินนี้ก็อาจจะต้องงอขานิดนึงนะคะ เปิดฝาท้ายแบบนี้ค่ะ เพราะว่าจะได้ฟังเสียงน้ำตก เสียงนกร้องด้วยนะคะ จะตั้งแอร์ไว้ที่ 25 องศานะคะ เตรียมตัวนอนกันได้เลยค่ะ เริ่มนอนกันที่เวลา 2 ทุ่ม 10 นาที แบตยังเหลือวิ่งได้อีก 327 กิโลเมตรนะคะ เช้าแล้วจ้า ตื่นแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะเหลือแบตอีกเท่าไหร่นะคะ ตื่นตอน 6:25 ค่ะ แบตยังเหลืออีก 274 กิโลเมตร เท่ากับว่าใช้ไปแค่ 53 กิโลเมตรเองนะคะ ระยะทางที่ลดลงไป นอนไป 10 ชั่วโมงเย็นสบายดีมากเลยค่ะ